ก็ handpan เล่นมาได้สักระยะนะคะ อย่างแรกเลยคุณต้องใช้สติ <laughs> อันนี้คือส่วนหนึ่งของสติและสมาธิ บางทีการที่เราคิดเร็ว มือเราก็เร็ว สมองเราก็เร็ว แต่มือมันไม่เร็วเหมือนในสมองนะคะ ฉะนั้น ตั้งแต่เล่นฝึกเล่นมาเนี่ย ปานุยังไม่เก่งนะ ปานุยังไม่เก่งนะ บ่งบอกเลยว่าสตินี่สำคัญมากนะคะ การใช้คีย์โน้ตติดโน้ต เล่น handpan นี่เหมือนสอนให้เราใจร่มๆ ใจเย็นๆ อันนี้จริงนะคุณ อยากเล่นเร็วนะคะ แต่ก็ยังเล่นไม่ได้ หนึ่ง ความที่เรายังไม่มั่นใจ แต่อุปกรณ์เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะ คิดว่าทุกคนสามารถเล่นได้หมดนะคะ เล่นได้หมด แต่อยู่ที่ว่าคุณจะต้องใจเย็นๆ โอ้ว้าว ท้าทายค่ะ ท้าทาย ขอแนะนำนะคะ คนไหนวัยห้าสิบ หรือคนที่มีโรคซึมเศร้า ปนุษสนับสนุนให้ทุกคนลองหาซื้อเจ้า Handpan นะคะ ออนไลน์ หรือไม่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ เอามาฝึกสมาธิค่ะ อันนี้ได้ผลนะคะ จะบอกให้เลย เพราะว่าถ้าเกิดคุณใจรักในเรื่องของการเล่นเสียงดนตรี Handpan นี้เป็นเสียงที่นุ่มนวล มีเมโลดี้นะคะ อันนี้เขาเรียก ten note ก็คือโน้ตสิบตัวนะคะ แล้วก็มีดอง ทุกอย่างคือการฝึกฝนนะคะ แล้วเราก็จะฝึกไปเรื่อยๆ ใช้เวลา การทำสมาธิ บางครั้งมันไม่ใช่แค่การนั่งสงบสตินะคะ บางทีเรามาการผ่อนคลาย ใช้เสียงเพลงช่วย ใช้เมโลดี้กล่อม ช่วยได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคำติชมให้หน่อยนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนจะเริ่มต้น ปีใหม่หน้านี้อีกสองเดือน คุณมีฮ็อบบี้กันหรือยัง วันนี้ วันเงาๆ มานั่งเล่นดนตรีกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปถัดไป ตอนนี้ก็ลองติดสติกเกอร์นะคะ ที่เขาให้มา มีทั้งหมด สิบ โน้ตก็คือ D ตัว D นะคะ แล้วก็ หนึ่งถึงเก้า ปนุก็ติดรอบ อันนี้มันเป็นเซตที่สองนะคะ ก็ติดตามที่เขาให้ข้อมูลมาในกระดาษ ก็ลองมาเล่นตามตัวเลขดูนะคะ นะคะ แล้วก็มาจัดระดับของโน้ต ก็ดูซิว่า อนาคต เจอร์นี่ของปนุษการเล่น handpan จะไปได้ขนาดไหนนะคะ ก็ติดตัวเลขแล้วก็ดูขลังขึ้นไปอีกแบบนะคะ นี่ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมตัวเลข ตัว D นะคะ เลขหนึ่งก็อยู่ด้านขวา เลขสองก็อยู่ด้านซ้าย แล้วมันก็จะสลับ สาม สี่ อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็หก แล้วก็ห้า ก็เนี่ยประมาณนี้ตีแรงก็ไม่ได้นะ อุปกรณ์ชิ้นนี้คุณต้องรู้จังหวะนิ้วนะคะ รู้จังหวะนิ้ว มันไม่เหมือนกีตาร์นะคุณ มันไม่เหมือนกีตาร์นะ กีตาร์มันก็จะเป็นคอร์ด A flat B flat คอร์ดที่ยากที่สุดสำหรับปนุก็คือ B flat นะคะ แล้วก็ A C minor D minor อะไรพวกนี้มันก็ง่ายๆ แต่การเล่น handpan นี่มันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่มันก็เป็นความท้าทายของผู้สูงวัยคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือประมาณใช้ประสาทสมองของเรา แล้วก็การใช้สติและสมาธิในการสัมผัส ก็ enjoy นะคะ ปนุษแนะนำนะคะ ถ้าเกิดคนคนไหนที่อยู่บ้านช่วงนี้นะคะ แล้วก็อยากมีอะไรทำหรือมีสิ่งที่พัฒนาการสมอง แนะนำเลยค่ะ handpan แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ทุกๆวันทุกๆอาทิตย์ปนุษจะมาฝึกนะคะ บางทีก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพยายามจะมานั่งฝึกนิ้วผ่อนคลายกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้ก็คือ handpan ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาฟังกันแล้วก็ enjoy นะคะ กับเสียงเพลงที่อาจจะไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ก็คือจะได้แค่ที่ช่องปนุษที่เดียว โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องด้วยนะคะ ปนุษอยากเมาส์ Nuchy Story Thai Canada Bye for now.